ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน ล่ะกะกำลังอยู่กับลาบงัวของพ่อใหญ่สนองเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ผีเข้าสิงพี่น้อง ผีสิงโตเข้าสิงพ่อใหญ่สนอง
ลาบดิบ
ลาบดิบว่าซั่น สุกแล้วบ่นี่
สุก ต้มนะ
ต้มมันสุก เพี้ยบ่สุกบ่ได้เด้ อย่างอื่นซี้นเสิร์นเฮาดิบได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพี้ยเฮาต้องสุก พ่อใหญ่สนองสิลาบงัวสู่กินเด้อพี่น้องเด้อ เอาเลย เอา เอา เอาพี่น้อง เลี้ยงมาเนี่ยครับ กลับไปเรื่อยๆ แบบนอนสต็อปเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิบ่ลาบหลาย ลาบหลายมันก็กินบ่เบิด ลาบพอประมาณ เคยลาบกับพรานทือแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่เบิดจักสิเฮ็ดจั่งใด เอาอยู่บ่ มีปิ้งตับไก่อยู่เด้ ไม้หนึ่งอยู่เด้ เด็กน้อยกินไปเขา มันจะใส่แล้วนะ ส่ำนี้ละพอดี เบิดโลด เบิดโลด ซอยเบิดโลด บาดนี้ก็คั่วเอา เฮาบ่ใส่ดี
ไม่เห็นเลย เห็น เห็น เนื้อสดๆ เนื้อสดเลย
เออ ใช่
ยังไม่ได้ทอด
กินเป็นไหม
กินไม่เป็นอ่ะ เพราะตอนไม่เคยกินเนื้อสด
อิ่มไหมเมื่อกี้ อิ่มไหม
ฮะ
อิ่มไหม ข้าวอิ่ม
อิ่ม กระเทียมนั่นเนี่ย กระเทียม
ไม่ใช่
นี่กระเทียม
ไส้
ป๋า ไส้วัวเหรอ
ใช่ ขี้มัน
ขี้มัน
ฮะ
ขี้มันเหรอ
ครับ
ขี้มันทำไมมันเป็นก้อนขนาดเนี้ย มันเหมือนไส้ มันเหมือนกระเทียมเลย อันนี้เป็นตับใช่ไหม อันนี้เป็นตับใช่ไหม
ครับ
อันนี้เป็นตับสีดำๆ เป็นตับ ยามันมีด
ใช่
เห็นปะ
พาน้องไปเล่นที่อื่นไป
ไปเล่นที่อื่น
อันนี้เป็นขนมของคุณแม่ทอนเฮา โปรโมทให้แน่ เพิ่นว่าเสียขนมอีหยังนะครับมื้อนี้
ข้าวหลาม
ข้าวหลามเหมือนเดิมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มันต้องสู้เด้พี่น้อง ชีวิตต้องสู้ คันบ่สู้นี่บ่ได้พี่น้อง สู้ต่อไป ไปมื้อๆ เนาะครับเนาะ เช้ามาจั่งว่ายัง เช้ามาจั่งว่ายังพี่น้องผม
บ่เฮ็ดบ่ได้กิน
ไปเรื่อยๆ ล่ะครับ ไปเรื่อยๆ คือรถขายโอ่งนี่ เดี๋ยวสิคุยสู่พี่ มื้อวานบ่าวมีเว้าก็เว้าซะ มื้อวานตอนเฮ็ดกับพานเทื่อ เทิงขั่วเทิงลาบสารรสจุกพี่น้อง มื้อนี้บ่าวมีบ่ขอกินหลายพี่น้อง ให้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ กินเป็นหมู่พ่อใหญ่สนองกับหนุ่มไผ่จักคราว
เมีย
เออ พาไปเล่นพุ้นไปลูก ไปเล่นพุ้นไป
กินเหม็นเหลือเกิน กินขี้ เดี๋ยวหาของไปเอาของให้น้องก่อนนะ
ใส่เลือดลงไปแล้วแม่นบ่พ่อใหญ่สนอง แดงจึ่งขึ่งพี่น้องผม ลาบยามใดแดงยามนั้น เดี๋ยวข่อยไขอันนี้ให้ จะทำปรุงรส ใส่นี่ลง เดี๋ยวไปไขบักพริกให้ สุกบ่ล่ะเย สุกบ่ กะว่าต้มสุกบ่
สุกเกินหน่อย แต่
ขาดลาบงัว ขาดสิ่งนี้ไปมันบ่แม่นลาบงัวเด้อพี่น้องเด้อ ถามพ่อใหญ่สนองเบิ่ง
ขาดคุณเพียก็บ่ได้
ครับ ขาดสิ่งนี้ไปนี่ถือว่าบ่แม่นลาบงัวเพิ่นว่า เออ เบิ่งเอาพี่น้องผม สดๆ เห็นจะๆ กับตาพี่น้อง อันนี้ละภาพหน้าปกพ่อใหญ่สนองเจ้า
เดี๋ยวพากันแล่นหลายจักหน่อยก็ตำเสาหัวแตก
โอ้ย อย่า น้อง น้องก็ยังจะไปอยู่
เดี๋ยวคนออกไป
ครับ
เย็นๆ เหรอ
ญี่ปุ่น
ฮะ
มันขายใส่เฮียน
เออ ขายอยู่หน้าเฮียนนี่ที่เพิ่นปลูกใหม่ ก็เลยอุดหนุนเพิ่น 30-40 บาท พอประมาณ ซอยผักลงไปพี่น้องผม
แซ่บ
ย่ำๆ มัน ฮะ
แซ่บบ่ล่ะ นี่บ่ไหม้ที่บ้าน
เออ
ที่เจ้าของกินไปแล้ว
นี่แหละมันได้สองตอนเลย เพิ่นเดี๋ยวมันก็ปรับปรุงขึ้นมาเองดอก
มันก็ได้น้อย
กินเนี่ย
แล้ว อันนี้ของญี่ปุ่นมันได้หลายคดี
เออ ใส่
สี่อันพอดี
ใส่กรอกแล้วแตกเบิดเดียว แล้วหนึ่งไฟฮ้อนๆ บาดนี่ ซุ่มที่เป็นยาวๆ คาของมือ ไอ้คานิ้วมือนี่ไง ฮอทดอก ฮอทดอก มันแตก เอาพี่น้องผมโอ้ยเบิ่งกันชัดๆพี่น้องเอ้ย คันบ่แซ่บยามนี้สิไปแซ่บยามใดเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดบ้านนี้สิไปไสต่อครับเฮ็ดแล้ว
ไปตัวคนนี้แหละ
ตึกแห ไปตึกแหต่อว่าซั่นพี่น้องผม
บ่ต่อแล้ว
บ่ไปแล้วเฮ็ดข้าวหลาม
บ่ไปนี้แจกเลย
เข้าไปนี่จากแล้ว
ร่วม
บ่ไปก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะข้าวคั่วลุยลงไป เดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งแบบ จริงๆลาบยโสนี่มันก็บ่ได้เจาะจงเนาะพี่น้องเนาะว่า ไผเสียดแนวใดแต่ว่ามีเห็นมานี่สูตรบ่คือกันจักคนพ่อใหญ่หนองก็แนวหนึ่งพานทื่อก็แนวหนึ่งหนุ่มไผก็แนวหนึ่ง
มันชื่ออะไร
พานทื่อบ่เอาแต่เสียดดีลงเทียเย็น
ฮะ
พานทื่อ ลงเทียคนเกี่ยวไปเลยเรียบร้อยว่าซั่นพานทื่อว่า <laughs> แต่ว่าแซ่บของเพิ่นอยู่ พ่อเด้อ คุณพ่อสนองนี่ติดเข้มตัวแต่ว่าพานทื่อนี่ติดจางหมู่เจ้าสองคนสุดขัวเลย ผู้หนึ่งจางสุดขีดเด้
160
สุดนี่ละพี่น้องผมขาดบ่ได้คือสิ่งนี้
เอาลืมซื้อ
สีเขียวประมาณบอกในสี
มานี่คนก่อน
คนก้อนแม่นบ่ครับเฮาจังใส่ผักแม่นบ่คุณพ่อ อันนี้เป็นสูตรของคุณพ่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ได้ดีตัวมัน
อยู่เฮียนลืมออกมาเอา ขาดขมเด้นี่ เดี๋ยวชี้ไปเอาข้าวเดียว ขมแบบแปรตายพุ่นแล้ว นี่ดี ก็ไปซื้อเอาก็ได้ดอกไว้ขี้ข้านความระยะทางมันก็พอๆกัน ปึ๊บใส่หยัง
หอม
หอมหอมลงไป
ปวดหอมตายเลย
เอาช้อนให้แม่เล่นนะ
ปวดหอมตายเลยครับ
ปวดหอมใส่เด้อครับเด้อ
มันจะเป็นก้อยวะนี่ครับ เลียดบ่มี
เมื่อแบบนี้ล่ะแซ่บ แบบนี้ล่ะแซ่บบ่ร้อยเลือดเด้อพี่น้องเด้อเอิ้นหยังเอิ้นก้อยเนาะ เอิ้นก้อยกินบ่หง
วายแล้วแม่
ไปจังครัวนั่นตัว
บ่แม่นเอาช้อนตั้ง
แบ่งออกก่อนเด้อเดี๋ยวใส่บีไอ้นี่เด้
เข้ม
ให้ผมซิมบ่
แกง เข้ม ขาดนึง
พาอย่าพาน้องไปเล่นถนน
ความเค็มมันสิเพียงพอแล้วล่ะมาพี่น้องผมทางไกลทางไกลในประเทศต่างประเทศในจังหวัดต่างจังหวัดพี่น้องผม พอดี พอดีใส่ผมแม่นบ่ สิใส่ผมแม่นบ่
อยากจะ
บ่ผู้มักแม่ผู้มักแม่เอาผู้กินเป็นหลักนี่
กินก็ได้
อืม
หักแปว
อืม
ลืมเอาไม้ใช่ไหม
คั่ว
ครับ ต้องใส่นี่พี่น้องผม บ่าวมีพาใส่ หยดลงไป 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 พ่อใหญ่สนองมักขม บ่าวมีฮู้ดี ขมแบบนี้ เจ้าสิกินได้บ่ล่ะคันปานนี้ มึงกับพี่น้อง บีขวดหนึ่งพี่น้องผม <laughs> ใส่บีเป็นขวด ลาบถ้วยหนึ่ง มา ลุย คนตัวบาด
หงมานี่แม่บอกหง หง มานี่แม่บอก
มา อย่าออกไป
มา ลุงไพเข้ามา เอานี่พี่น้องผม